สวัสดีครับ นี้เหรียญชินราชมั่นในธรรมนะครับ พิธีจักรพรรดิปี 15 เหรียญนี้เนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงิน นะครับ พิธีจักรพรรดิถือเป็นพิธีใหญ่นะครับ ในยุคนั้นทำที่ปลุกเสกที่ โบสถ์พระพุทธชินราชนะครับ จะ ค่อนข้างผิวตึงนะครับธรรมชาติเหรียญแท้ ผิวจะตึงเส้นสายจะคมชัด นะครับลายกระหนกต่างๆนะครับ ค่อนข้างคมชัดผิวตึง นะครับพระพุทธชินราชตัวอักษรจะบางๆแต่ว่าคมตั้งตึงนะครับตั้งเป็นแท่งนะครับ พระพุทธชินราช ขอบนะครับขอบก็เป็นขอบตัดปี 15นะครับ เนื้อเงินเขาจะตัดได้ค่อนข้าง ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าเงินจะนิ่ม นะครับขอบตัดปี 15แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ตัดฉีกนะครับ เนื่องจากพระค่อนข้างหนา นะครับ แต่ไม่มีปริแยกนะครับขอบไม่มีปริแยกไม่เหมือนถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ย ก็จะหนาเหมือนกันแล้วก็ขอบจะมีปริแยกแต่ว่าเนื้อเงินไม่มีปริ มีแค่ตัด ฉีกแต่ไม่ปริแยกนะครับ นี้ด้านหลัง ก็จะปิ้นหลังนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะมีรอยปริ้นเหมือนเนื้อเงินก็จะมีนะครับปิ้นหลัง ตัดแล้วก็ปิ้นมาข้างด้านหลัง เนื้อทองแดงก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ นะครับเหรียญมั่นในธรรม หูเหรียญก็เรียบร้อยนะครับเป็นหูเหรียญเรียบร้อย ลาภผลพูนทวีนะครับ เหรียญเนื้อเงินครับสวยดี ชินราชมั่นในธรรมพิธีจักรพรรดิปี 15นะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกวัดใหญ่นะครับ สวัสดีครับ